คุณแม่มังกรของเราออกมาเผยความงดงามให้กับทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ ดูสิคะคุณแม่แต่งหน้าสวยมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาเปลือกตาสีเขียวเข้ากับสีผมนะคะ แล้วก็ชุดของคุณแม่นะคะ มีมงกุฎเป็นหัวมังกรนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่ตาลค่ะ และช่อง Hairstyle by ขนมตาลนะคะ พี่ตาลอยากพูดชัดๆนะคะ อยากให้น้องๆจำชื่อช่องพี่ขนมตาลได้ค่ะ จะได้ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ ให้ช่องพี่ตาลด้วยนะคะ Hairstyle by ขนมตาล น้องๆคะวันนี้นะ พี่ตาลค่ะ มีตุ๊กตาบาร์บี้ ตุ๊กตาบาร์บี้นั่นเองค่ะ เป็นเซตที่ทำแค่ 20,000 ตัวเท่านั้นเองนะคะน้องๆ ซึ่งพี่ตาลนะคะ ได้ของขวัญวันเกิดมานะคะ กราบนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดในปีนี้ นั่นก็คือ เทม นี่เลยค่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้นะคะที่เป็นในเวอร์ชั่นคุณแม่มังกรนะคะ แม่ก็คือแม่นะคะ มีความสวยแล้วก็งดงามมากๆเลย ดูนะคะ กล่องบรรจุภัณฑ์ของเขานะคะ ก็ทำขึ้นมาเพื่อรักโลกนะคะ สวยงามแล้วก็ย่อยสลายได้โดยธรรมชาตินะคะ กล่องนี้นะคะพี่ตาลนะคะได้ของขวัญมา สถานที่ซื้อก็คือเซ็นทรัลนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ตาลจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ สามารถเข้าไปกดซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูรายละเอียดนะคะ ของตุ๊กตาบาร์บี้กล่องนี้ที่พี่ตาลได้มานะคะ กล่องนี้นะคะนำเข้าโดยบริษัทวังเด็กนะคะนำเข้ามาขายนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีบรรยายว่าตุ๊กตาตัวนี้นะคะ เป็นมังกรนะคะ เป็นอยู่ในเซตของคุณแม่มังกรใส่ชุดอะไร สวยงามขนาดไหน ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดนะพี่ตาลจะบอกอีกครั้งหนึ่ง และตรงนี้นะคะก็มี 20,000 ตัวเท่านั้นเองจ้าทุกคน ซึ่งพี่ตาลนะคะก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ได้บาร์บี้ตัวนี้มาครอบครอง ราคาอยู่ตรงนี้นะคะ 4,000 บาททอน 5 บาทนะคะ แต่ว่ามีโปรโมชั่นนะคะที่ร่วมรายการก็จะสามารถลดได้อีกนะคะ เอาละค่ะ เรามาเปิดกล่องกันเลย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อยากเห็นแล้วค่ะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน แทม คุณแม่มังกรของเราออกมาเผยความงดงามให้กับทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ ดูสิคะคุณแม่แต่งหน้าสวยมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาเปลือกตาสีเขียวเข้ากับสีผมนะคะ แล้วก็ชุดของคุณแม่นะคะ มีมงกุฎเป็นหัวมังกรนะคะ ที่มีความ turquoise นะคะ อมเขียวอมชมพูนะคะ สวยมากๆเลย สีผมของคุณแม่นะคะ ก็เป็นสีเขียว turquoise ด้วยเช่นกัน ดูชุดของคุณแม่สิคะ มีความเป็นเกล็ดนะคะ เหลือบมุกนะคะ เขาว่าไว้อย่างนั้นนะคะ และแขนของคุณแม่นะคะ ก็พันด้วยลูกมังกรน้อยๆนะคะ อีกหนึ่งตัวค่ะ ดูชุดกระโปรงของคุณแม่สิคะ ปักดิ้นสีเขียวด้วยนะคะ เพิ่มความงดงามและรองเท้าที่เปรี้ยวจี๊ดสุดๆเลยล่ะค่ะทุกคนเอาละค่ะ พี่ตานะคะจะอัญเชิญคุณแม่ออกมาจากกล่องแล้วนะคะ ขอเชิญขุนแม่นะคะ ออกมาจากกล่องนะคะ ให้เราได้ชมความ งดงามกันเลย คุณแม่คะ นี่คุณแม่ยังไม่ได้ใส่ปีกเลยนะคะเนี่ย โอ้โห คุณแม่สวยมากเลยค่ะ คุณแม่มีปีกด้วยนะคะ เดี๋ยวขอวางคุณแม่แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวจะเอาปีก
นี่คือจะไม่สามารถเก็บเข้าไปในกล่องได้อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน ปีกของคุณแม่นะคะคุณแม่มีปีกด้วยนะคะ
อันนี้นะคะก็คือเราก็จะมีที่วางคุณแม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ติดคุณแม่ก็จะแบบถูกพลิกตรงนี้ แล้วเราจะมาติดปีกให้คุณแม่กันนะคะเดี๋ยวหาที่ติดปีกคุณแม่ก่อน อ๋อใส่เข้าไปเลย นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะมีที่ใส่ปีกให้คุณแม่นะคะ แบบนี้ที่ชุดของคุณแม่นะคะ ก็เอาปีกใส่เข้าไป นี่ต้องเอาปีกไว้นอกผมอย่างนี้ เฮ้ย เสร็จแล้วค่ะ โอ้ยปีกคุณแม่หล่น ปีกคุณแม่หล่นนะคะลูก คุณแม่เจ็บ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ความเจ้าหญิง ความเจ้าหญิงของคุณแม่นะคะ เท่มาค่ะ มาซูค่ะ มาซูเอากับคุณแม่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราหมุนให้นะคะ คุณแม่มีความแอ่นมากเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเห็นความงามของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ อยากให้น้องๆนะคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกับพี่ขนมตาลค่ะว่า น้องๆมีตุ๊กตาบาร์บี้รุ่นไหนบ้างนะคะ เข้ามาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างค่ะ พี่ตาลคะทำทรงผม ให้หนูหน่อยนะคะสอนหนูทำผมทรงอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ทรงไปโรงเรียนถักเปียนะคะ หรือว่าจะทำผมให้กับน้องตุ๊กตาบาร์บี้ของเรานะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าพี่ตาลจะมาทำผมให้กับคุณแม่นะคะ คุณแม่เรียกร้องนะคะ ให้ทำผมให้แล้ว ได้สิคะคุณแม่ เดี๋ยวลูกจะทำให้นะคะ <laughs> เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่ตาลไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย